ทีนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะในห่วงของเดือนรอมฎอนนะคะเป็นกิจกรรมที่ทางศิษย์เก่าชมรมมุสลิมธรรมศาสตร์ค่ะเขาจัดกิจกรรมเพื่อชุมชนมอบสิ่งของให้กับผู้ยากไร้แล้วก็กลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาบอกว่ารอมฎอนนี้สู้ชุมชนค่ะ คณะศิษย์เก่าชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายอิสมาดีเฮมตระกูลวงศ์ประธานคณะทำงานพร้อมด้วยคณะว่า30 คนเขาลงพื้นที่ไปที่ตำบลบือมั่งแล้วก็ตำบลกาลูปังอำเภอรามันจังหวัดยะลาจัดกิจกรรมรอมฎอนนี้สู้ชุมชนค่ะเป็นการมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคแล้วก็บริโภครวมถึงเงินทุนสงเคราะห์ช่วยเหลือแก่กลุ่มเปราะบางผู้ยากไร้ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมและมีทั้งหมด80 ชุดโดยมีปลัดอำเภอรามันกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำศาสนารวมลงพื้นที่สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ด้านนายอิสมานดีเฮมตระกูลวงกล่าวนะครับว่าตนและการศิษย์เก่าชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับได้มารวมกันทำกิจกรรมโดยการระดมทุนรับบริจาคเบียร์และการสิ่งของต่างๆที่จำเป็นในการดำรงชีวิตจากศิษย์เก่าชมรมมุสลิมทุกพื้นที่ครับเพื่อจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคมอบแก่กลุ่มเปราะบางตามความต้องการของแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนทุกๆปีเลยพี่สมโอเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมที่ยังด้อยโอกาสนั่นเองครับ
ค่ะ ด้านนายธีรเทพจิตลังบัณฑิตอาสาสมัครวิทยาลัยพัฒนาศาสตร์ป่วยอึ้งภากรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกว่าดีใจนะที่ได้รวมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมโดยในปีนี้คณะศิษย์เก่าทุกคนก็มีความตั้งใจค่ะแล้วก็ถือเป็นพื้นที่เล็กๆที่ได้มีโอกาสในการทำงานเพื่อสังคมนะคะแล้วก็เป็นสะพานบุญแล้วก็เป็นมือในการช่วยเหลือประชาชนที่ยังด้อยโอกาสสมกับปณิธานของคนธรรมศาสตร์ที่เขาบอกว่าฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนนั่นเองนะคะ
อืม อืม
แล้วก็การลงพื้นที่มอบสิ่งของแก่กลุ่มเปราะบางในครั้งนี้ค่ะก็สร้างความดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับในช่วงเดือนอันประเสริฐแบบนี้เราจะได้เห็นภาพของการช่วยเหลือกันเนาะไม่ว่าจะเป็นจากหน่วยงานภาครัฐเองก็ดีสถานศึกษาเองก็ดีรวมไปถึงหน่วยงานภาคเอกชนและกับประชาชนกันเองนี่แหละแต่ก็ได้หยิบยืนโอกาสหยิบยืนสิ่งดีๆให้กันในช่วงของเดือนอันประเสริฐแบบนี้
มัน ใช่ยิ่งเฉพาะกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ในชุมชนเนี่ยบางที่เขาอาจจะขาดสิ่งของจำเป็นที่ยังจำเป็นต้องดำรงในชีวิตประจำวันแล้วก็บางครั้งเนี่ยการที่หน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือเขาอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีกำลังอยู่แล้วแล้วก็อยากจะเอากำลังของเราที่เหลือเนี่ยไปเป็นสะพานบุญหรือว่ากำลังบุญก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้มีแรงในการฮึดสู้ในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนั่นเอง
อืม อ่า อืม ต่อไปใช่เลย